สวัสดีค่ะ พัดเองค่ะ ตอนนี้พัดก็อยู่ที่สวนนะคะ พาพี่น้องมาชมสวนค่ะ มื้อนี้ก็อากาศดีดีค่ะ ลมหนาวมาแล้วนะคะ หลังออกพรรษาแล้วก็ลมหนาวพัดมาเลยเนาะค่ะ ลมแฮงเด้อมื้อนี้นะ แดดบ่มีค่ะ บรรยากาศดีดี เบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแปลงสวนยางพาราเนาะค่ะ พอดีพัดก็ตัดต้นยางออกแปลงหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เอารถไถมาพร้อมนะคะ ถึงมาไถปรับพื้นที่จักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าพี่น้อง ด้านหน้าเถียงก็จะเป็นสวนยางพารานะคะ ที่ว่าตัดออกแล้วนะคะ แปลงนี้ก็ 4 ไร่พี่น้อง ตัดออก 4 ไร่พุ้น พ่อบ้านเพิ่นกำลังเอารถไถนะคะ มาดันฮากต้นยางนะคะ ที่เห็นตรงหน้านี่ ตอต้นยางเลยค่ะ ตอต้นยางทั้งฮากทั้งโคนออกมาหมดเลยนะคะ ตัดออก 4 ไร่แปลงนี่พี่น้อง นี่ ด้านหน้าเนาะค่ะ ยาวไปฮอดพุ้น ยาวลึกลงไปนะคะ ตัดออก 4 ไร่ เพราะว่าต้นยางปลูกโดนแล้วแหมค่ะ ปลูกมาก็ 20 กว่าปีแล้ว ตัดก็โดน น้ำยางมันก็สิหมดแล้วนะคะ ต้นก็เฒ่าแล้ว ก็ทยอยตัด บ่ตัดหมดนะคะ หมดพุ้นก็ตรงไปพุ้นก็มีแต่สวนยางเนาะค่ะ สวนยางก็ 20 กว่าไร่ ตัดแบ่งแบ่งตัดกันไปเนาะค่ะ ปีกายนี่พี่น้อง ปีกายนี่มาตัดแปลงนี้ แปลงนี้ 1 ไร่เนาะค่ะ มาตัดแล้วก็ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะคะ นี่ พัดเคยมาถ่ายให้เบิ่งแล้วนะคะ นี่ตรงข้ามก็จะเป็นสวนอ้อยของพัดเองเนาะค่ะ สวนอ้อย ตรงนี้ตะกี้ปลูกยางคือกันค่ะ ตัดออกแล้วก็ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะคะ 1 ไร่ตรงนี้นะ ปีที่แล้วนะคะ ปลูกหญ้าก็บ่พอเลี้ยงงัวพี่น้อง ก็เลยปีนี้นะคะ ปีนี้เลยมาตัดแปลงนี้ นับจากนี้ไปฮอดหน้าต้นยางพุ้นก็ 4 ไร่ ตัดจ้างรถมาตัดนะคะ ตัดต้นขายนะคะ ตัดต้นยางพาราขาย เสร็จแล้วตัดแล้วเกิดปัญหาอีกค่ะพี่น้อง เอารถเข้าไปไถติดฮากค่ะ ติดตอ เขาเจ้าตัดจำอยู่ค่ะ แต่เวลาไถพรวนปรับพื้นที่นะคะ มันก็ได้ตำตอคือเก่านะคะ ฮากใหญ่ๆเบิ่งพี่น้อง ฮากก็โคโลคิเล ฮากต้นใหญ่พิลึกคักเบิ่งนะ ไผอยู่ใกล้อยากได้ก็มาเอาเด้อพี่น้อง <laughs> หลายตะนายเบิ่งนะ อันนี้จ้างรถแมคโครมาขุดออกนะคะ ขุดตอมันออก เดี๋ยวได้พายางไปเบิ่ง ไป เดี๋ยวพายางไปเบิ่งไกลๆจ้า เมื่อวานฝนตกลงมาแล้วค่ะ เป็นขี้ตมหมดพี่น้องเบิ่งนะ ตกมาพร้อมรถแมคโครขุดตอพอดี ก็เลยเป็นบ่อขี้ตมนั่นนี่แหละค่ะ แต่ขี้ตม นี่ตอฮากใหญ่คัก ใหญ่พิลึกพิลั่นเบิ่งนะ สภาพ รถแมคโครนี่ขุดเมื่อคืนนี่นะคะ เขาเจ้าเฮ็ดงานขุดยามมื้อแลงนะคะ ขุดเมื่อคืน แล่นขุดบาทเดียว แล้ว 4 ไร่ ตื่นเช้ามามาเบิ่งนี่แหละค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งพร้อมกันนี่แหละค่ะ มีแต่ตอเรียงกันสลายอยู่เบิ่งนะ ตอใหญ่คัก บ่เอาขึ้นก็บ่ได้เนาะค่ะ กว่ามันจะผุสลายไปก็ใช้เวลาหลายปี เวลาเราปลูกหยังก็ยากเนาะค่ะ เลยตัดสินใจขุดออกซะ พ่อบ้านเฮ็ดแนวใดน้อ ที่ลากดันตอนะคะออก แต่ก็มีแต่ขี้ตมเบิ่งนะ ขี้ตม ขี้ตมหลายคัก ตอใหญ่ เดี๋ยวพายางไปเบิ่งต้นยางพาราค่ะ ต้นใหญ่ส่ำใดถึงตัดเนาะค่ะ ไป นี่ค่ะ ต้นประมาณนี้เลยค่ะ นี่เขา เวลาเขาจะตัดต้นขาย เขาจะมาเบิ่งประเมินต้นก่อนนะคะ ว่าลำต้นมันใหญ่บ่ สูงประมาณเท่าใดเนาะค่ะ เขาจะประเมินราคาให้ ต้นใหญ่ ต้นเฒ่าแล้วว่าเถาะ สูงกิ่งก้านก็หลาย อันนี้ปีหน้าค่อยว่ากัน <laughs> แปลงนี้ทยอยตัดซะก่อนนะคะ ที่เหลือก็กรีด น้ำยางมันก็ยังน้อยๆนะคะ กรีดเมื่อคืนนี่ไหลหน่อยหยุดไหลละ หยอดกรดละ นี่ก็เฒ่าแล้วต้นสูง กิ่งก้านก็หลาย เวลาเขาตัดน่ะ มาเอามาตัดต้นยางเขาจะเอาทั้งต้นทั้งกิ่งทุกกิ่งเลยนะคะ เอาหมด เลาะแต่ใบถิ่ม ตอก็ใหญ่ ปลูกหลายปีแล้วนะคะ ฮากมันก็แผ่กว้างแล้วนะคะ ละฮากมันนะ ฮากไม้ นี่ แผ่กว้างไป เวลาเราไถจั่งซี้นะ มันก็สิไปตำฮากตำตอนะคะ โอ้ย ตอใหญ่คักพี่น้อง ไผอยู่ใกล้มาเอาเด้อนี่พู้นนะ เป็นตาเอาไปเผาฟืนคัก ไถ ดินหล่มนะคะ ติดขี้ตม โอ้ คันบ่ได้จั่งใดก็ต้องรอให้ดินมันแห้ง มันแก่นกว่านี้ซะก่อนเนาะค่ะ เข้าไปย้านมันติดหล่มจั่งซี้แหละ ตัดต้นยางออกก็รู้สึกใจหายอยู่นะคะ ตัดต้นยางถิ่มก็รู้สึกใจหายอยู่ ปู่ย่าก็กรีดมาโดนแล้วนะคะ 10 กว่าปีแล้ว ก็ใจหายอยู่ ตัดถิ่มนะคะ ตัดออก ขายต้นยางนะคะ แล้วก็มีโครงการเฮ็ดแนวใหม่เนาะค่ะ กรีดยางมาหลายปีก็ผูกพันเนาะค่ะ ตัดออกก็เสียดายอยู่ <laughs> เสียดาย เราก็หาแนวมาเฮ็ดมาปลูกใหม่เนาะค่ะ จ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้พ่อบ้านเพิ่นดันตอออก ให้พ่อบ้านเพิ่นดันตอออก หม่องใดมันเข้าไปได้เนาะค่ะ ก็พยายามดันออกเพื่อจะไถพรวนปรับพื้นที่เนาะค่ะ ตอนนี้มันยังดิน มันยังหล่มอยู่ มันจะขี้ตม เมื่อวานฝนตกหมดมื้อ นี่เรียงกันสไลด์มันตอหมดนะคะ ตอต้นยาง 200 กว่าต้นพี่น้อง 200 กว่าต้น 270 กว่านี่แหละ ขุดตอออกมาเรียงกันสไลด์อยู่พู้นนะ ตื่นเช้ามามาเบิ่งเนาะค่ะ รถแมคโครเขาเจ้าตัด เอ้ย เขาเจ้าขุด รถแมคโครเขาเจ้าขุดมื้อคืนเนี่ยค่ะ จ้างมาขุด เช้ามามาจอบเบิ่ง โอ้ย เรียงกันใส่หลายเลย มีแต่ตอใหญ่ๆ ตอหลายคัก เอาส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะย่างเลาะเบิ่งสวน เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกเนาะค่ะ เป็นจั่งใดมาชมสวนนำกันเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่น้อง จ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ